สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ ซึ่งใน EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องทศนิยมเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 ในรูปของทศนิยมนะคะ นั่นก็คือ 10 ตรงนี้นะคะจะมีตัวประกอบ ที่เขาจะกำหนดมาให้นะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะคะ เรามาทบทวนการเขียนเศษส่วนและทศนิยม 1 ตำแหน่งกันก่อนนะคะ เด็กๆ ค่ะ ทุกคนสังเกตรูปภาพนะคะ คุณครูได้กำหนดรูปภาพมาให้นะคะ โดยมีการแบ่ง ตัวส่วนตรงนี้ออกไปทั้งหมด 10 ส่วนด้วยกันนะคะ เป็นส่วนที่เท่ากันด้วยนะคะ แล้วก็มีการระบายสีด้วยสีชมพูนะคะ ทั้งหมดอยู่ 9 ส่วนนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนที่ระบายสี 9 ส่วนใน 10 ส่วนนี้นะคะ เขียนในรูปเศษส่วนได้นั่นก็คือเศษ9ส่วน10นะคะ แล้วก็เขียนเป็นทศนิยมได้นั่นก็คือ 0.9 นะคะเด็กๆ ส่วนที่ไม่ได้ระบายสีนะคะ มีแค่ 1 ส่วนใน 10 ส่วนนะคะ เด็กๆ เขียนเป็นเศษส่วนได้นั่นก็คือ1ส่วน10นะคะ แล้วก็เขียนเป็นทศนิยมได้นั่นก็คือ 0.1 นั่นเองจ้า ค่ะ เรื่องการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบ ของ 10 ในรูปทศนิยมนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ EP นี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอ ที่คุณครูได้ดึงมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ คุณครูขออธิบายในส่วนของตัวประกอบของจำนวนนับก่อนนะคะ เด็กๆ ตัวประกอบของจำนวนนับใดนะคะ หมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ เช่น ตัวประกอบของ 4 หมายถึงจำนวนนับที่หาร 4 ได้ลงตัว เช่น ได้แก่นะคะ 1 2 และ 4 นะคะ เด็กๆ ตัวประกอบของ 12 หมายถึงจำนวนนับที่ หาร 12 ได้ลงตัว เช่น 1 2 3 4 6 และ 12 นั่นเองค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นการให้ความหมายคร่าวๆนะคะ แล้วก็ลองยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนผ่านคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้นะคะนักเรียนทุกคนกำลังขึ้นบทเรียนเรื่องใหม่แล้วค่ะ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องทศนิยมกันนะคะ ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ10ในรูปทศนิยมค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนต่อไปนะคะ ครูมีเรื่องจะถามนักเรียนทุกคนค่ะว่านักเรียนรู้จักทองคำไหมคะ หลายๆคนนะคะน่าจะเคยเห็นทองคำที่เป็นสร้อยคอ เป็นสร้อยข้อมือนะคะ เป็นแหวนหรือว่าอาจจะเป็นตุ้มหูใช่ไหมคะ ทองคำเหล่านี้นะคะ นักเรียนเราเรียกว่าทองรูปพรรณค่ะ ซึ่งทองรูปพรรณนะคะทำมาจากทองคำแท่งค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า ทองคำแท่งน้ำหนัก1บาท หนักเท่ากับกี่กรัมคะ เฉลยนะคะ นักเรียน ทองคำแท่งน้ำหนัก1บาท หนักเท่ากับนี่เลยค่ะ นักเรียนเคยเห็นน้ำหนักของทองคำแท่งที่ครูแสดงให้ดูไหมคะ เป็นการเขียนจำนวนที่มีจุดนะคะ เห็นแบบนี้พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องทศนิยมกันค่ะ ไหนนักเรียนลองอ่านสิคะว่าจำนวนที่ครูแสดงอยู่นี้อ่านว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียนอ่านว่า 15.244 กรัมนะคะ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมอ่านเช่นเดียวกันกับจำนวนนับหรือ0ตัวเลขหลังจุดทศนิยมอ่านแบบเรียงตัวค่ะ แล้วทองรูปพรรณน้ำหนัก1บาทจะหนักเท่ากับกี่กรัมกันคะ จะเท่ากับทองคำแท่งหรือเปล่า คำตอบก็คือทองรูปพรรณน้ำหนัก1บาทจะหนักเท่ากับนี่เลยค่ะ อ่านว่าอย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ อ่านว่า 15.16 กรัมค่ะ ครูให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ สาเหตุที่น้ำหนักไม่เท่ากันก็เพราะว่าทองรูปพรรณนั้นนะคะ เกิดจากการนำเอาทองคำแท่งมาแปรรูปเป็นทองรูปพรรณค่ะ และมีการสูญเสียเนื้อทองไปในกระบวนการแปรรูปค่ะนักเรียน ตอนที่เขาผลิตทองรูปพรรณนะคะ เขาจะนำเอาทองคำแท่งค่ะนักเรียนมาแปรรูป แปรรูปไปแปรรูปมานะคะ เนื้อทองจะเหลือไม่เท่าเดิมค่ะ จะมีการสูญเสียเนื้อทองไประหว่างกระบวนการผลิตจำนวนหนึ่งค่ะ เช่นอาจจะต้องมีการตัดนะคะ มีการขัดเงา มีการตะไบขอบค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องทศนิยมกัน เราจะทบทวนเรื่องการหารกันแบบง่ายๆกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาการหาผลหารต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนคะ 6 หารด้วย 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ แล้ว 6 หารด้วย 2 ล่ะคะ 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 นะคะ แล้ว 6 หารด้วย 3 ล่ะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 2 ค่ะ 6 หารด้วย 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ 1 เศษ 2 นะคะ 6 หารด้วย 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้1เศษ1นะคะ และ6หารด้วย6ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ1นั่นเองค่ะ นักเรียนลองพิจารณานะคะว่าจำนวนนับใดบ้างคะที่หาร6ได้ลงตัว ใช่แล้วค่ะจำนวนนับที่นำไปหาร6ได้ลงตัวนะคะ ก็คือ1นะคะ2 3 และ6ค่ะ เราเรียกจำนวนนับที่นำไปหาร6ได้ลงตัวว่าเป็นตัวประกอบของ6ค่ะ เรายังอยู่กับการหาผลหารกันแบบง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนลองพิจารณาดูค่ะว่าจำนวนนับใดบ้างที่หาร10ได้ลงตัวค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบเลยนะคะ1หาร10ลงตัวไหมคะ เก่งมากค่ะ1หาร10ลงตัวนะคะ ต่อไปค่ะจำนวนนับอะไรอีกคะที่นำไปหาร10แล้วลงตัว เก่งมากค่ะจำนวนนับ2นะคะ ต่อไปค่ะจำนวนนับ5นะคะ เมื่อนำไปหาร10ก็ลงตัวเช่นเดียวกันค่ะ และจำนวนสุดท้ายค่ะนักเรียน ใช่แล้วค่ะจำนวนนับ10นั่นเองค่ะจำนวนนับที่นำไปหาร10ได้ลงตัวก็คือ1 2 5 และ10ใช่ไหมคะ เราเรียกจำนวนนับที่นำไปหาร10ได้ลงตัวนะคะ ว่าเป็นตัวประกอบของ10ค่ะ จากการลองหาผลหารเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนลองบอกครูได้ไหมคะว่า ตัวประกอบของจำนวนนับใดหมายถึงอะไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ตัวประกอบของจำนวนนับใดหมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวค่ะ ต่อไปเราจะมาพิจารณาการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมกันนะคะ นักเรียนยังจำเรื่องทศนิยม1ตำแหน่งได้ไหมคะ เศษส่วนที่สามารถเขียนในรูปทศนิยม1ตำแหน่งได้นั้น ตัวส่วนจะต้องเป็นอย่างไรคะ คำตอบก็คือเศษส่วนนั้นจะต้องมีตัวส่วนเป็น10นะคะ เช่น เศษ1ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เขียนได้เป็น 0.1 ค่ะ เศษ2ส่วน10ล่ะคะ เขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียนเขียนได้เป็น 0.2 นะคะ แล้วถ้าเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่ได้เป็น10ล่ะคะ เราจะสามารถเขียนในรูปทศนิยม1ตำแหน่งได้อย่างไรคะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ เศษ1ส่วน5เป็นเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่ได้เท่ากับ10 นักเรียนจะเขียนเศษ1ส่วน5ในรูปทศนิยมได้อย่างไรคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนลองยกตัวอย่างเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน5ได้ไหมคะ มีจำนวนใดบ้างคะนักเรียน มีเศษ2ส่วน10ใช่ไหมคะ เศษ3ส่วน15 หรือเศษ4ส่วน20นะคะ เศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน5มีจำนวนใดคะที่มีตัวส่วนเป็น10ใช่แล้วค่ะ มีเศษ2ส่วน10นะคะนักเรียน แล้วเศษ2ส่วน10เขียนในรูปทศนิยมได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ได้ 0.2 นะคะ เศษ1ส่วน5เท่ากับเศษ2ส่วน10และเศษ2ส่วน10เท่ากับ 0.2 แบบนี้แสดงว่าเศษ1ส่วน5ก็เท่ากับ 0.2 ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่ได้เป็น 10 ในรูปทศนิยมได้ เอ๊ะ แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะคะ เพื่อให้ได้เศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน5แต่มีตัวส่วนเป็น 10 ใช่แล้วค่ะนักเรียน เราก็นำ2นะคะมาคูณเศษ1ส่วน5ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ เศษ1ส่วน5คูณ2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษ2ส่วน10ซึ่งเท่ากับ 0.2 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ เศษ6ส่วน20ค่ะนักเรียน มีเศษส่วนใดบ้างคะที่เท่ากับเศษ6ส่วน20นักเรียนลองยกตัวอย่างสิคะ เก่งมากค่ะ เศษ12ส่วน40นักเรียนได้มาอย่างไรคะ ได้มาจากการนำ2ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ แล้วมีเศษส่วนอื่นที่เท่ากับเศษ6ส่วน20แต่ตัวส่วนเป็น10อีกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เศษ3ส่วน10ใช่ไหมคะนักเรียน แล้วเศษ3ส่วน10นักเรียนได้มาอย่างไรล่ะคะ ได้มาจากการนำ2นะคะไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ ซึ่งเศษ3ส่วน10เขียนในรูปทศนิยมได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 0.3 ค่ะ แบบนี้แสดงว่าเศษ6ส่วน20เท่ากับ 0.3 นะคะ ต่อไปเรามาทดสอบความรู้ความเข้าใจกันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 70 เลยค่ะ เห็นแบบฝึกหัดด้านล่างไหมคะ เป็นการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะ โดยเราจะทำกันแค่ 2 ข้อค่ะนักเรียนก็คือข้อที่ 1 และข้อที่ 8 ค่ะ ข้อที่ 1 เราจะทำไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ นักเรียนเขียนในสมุดของนักเรียนได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเศษ3ส่วน2ในรูปทศนิยมค่ะ นักเรียนพิจารณาตัวส่วนของเศษส่วนนี้นะคะ 2 เป็นตัวประกอบของ 10 ไหมคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน 2 เป็นตัวประกอบของ 10 นะคะ เพราะว่า 10 หารด้วย 2 เท่ากับ 5 ค่ะ ดังนั้นนะคะ เศษ3ส่วน2สามารถนำ5ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะทำให้ตัวส่วนเป็น 10 ค่ะ เศษ3ส่วน2คูณ5ทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะนักเรียน ได้เท่ากับเศษ15ส่วน10นะคะ เศษ15ส่วน10สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ได้เท่ากับ 1.5 ค่ะ เรามาลองทำพร้อมกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ นักเรียนเขียนในสมุดของตัวเองได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้อที่ 8 นะคะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนเศษ12ส่วน60ในรูปทศนิยมค่ะ นักเรียนบางคนน่าจะพอรู้คำตอบกันแล้ว ในกรณีของข้อ 8 นี้นักเรียนสังเกตตัวส่วนของเศษส่วนนี้สิคะว่า เราจะทำให้ตัวส่วนเป็น 10 ได้อย่างไรคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แค่นำ6ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราก็จะได้ตัวส่วนเป็น 10 แล้ว เรามาลองแสดงวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะเศษ 12 ส่วน 60 หารด้วย 6 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับเศษ2ส่วน10นะคะ ซึ่งเศษ2ส่วน10 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ 0.2 นะคะ นักเรียนได้คำตอบเท่ากันกับครูไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่คุณครูให้เรียนนะคะ เป็นคลิปวิดีโอจากสสวทนะคะ ซึ่งอยู่ในโครงการของโปรเจกต์ 14 นะคะเด็กๆ เป็นคลิปที่ได้รวบรวมความรู้ อย่างแน่นๆนะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะสำหรับ EP ที่ 3 นี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกันนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเขียนเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ ในรูปของทศนิยม โดยแสดงวิธีทำลงในสมุดนะคะ มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 3 ข้อนะคะ เด็กๆ ซึ่งก็ไม่ยากนะคะ ทศนิยมตัวนี้ที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ นั่นก็คือทำให้เป็นส่วน 10 ใช่ไหมคะ หรือต้องตอบในรูปของทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ เรามาสรุปเรื่องที่เราได้เรียนกันดีกว่านะคะ เด็กๆ สรุปค่ะ เศษส่วนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 หรือหาร 10 ได้ลงตัว จะเขียนในรูปทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับคุณครูน้ำอ้อยนะคะ ก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้แล้วก็ได้นำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดหรือไปต่อยอดในการเรียนเรื่องต่อๆไปนะคะ แล้วก็ฝากอีกอย่างนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ เพราะสถานการณ์โควิดช่วงนี้ก็ระบาดกันแบบ หนักพอสมควรนะคะ แล้วก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ